ปัจจัยที่มีผลต่อการพัฒนาหลักสูตร การศึกษาถึงปัจจัยที่ส่งผลต่อการพัฒนาหลักสูตร ผู้วิจัยได้สังเคราะห์แนวคิดในด้านการพัฒนาหลักสูตรของกรมวิชาการที่คาดว่าสามารถนำมาใช้ในการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษามีสองด้านคือ หนึ่ง ความพร้อมที่มีอยู่ภายในโรงเรียน เช่น บุคลากร การบริหาร วัสดุอุปกรณ์ ความร่วมมือระหว่างบุคคลในโรงเรียน ความร่วมมือระหว่างโรงเรียนกับชุมชนหรือท้องถิ่น สอง ความพร้อมที่มีอยู่นอกโรงเรียน เช่น ความร่วมมือของชุมชน ผู้ปกครอง หน่วยงาน เป็นปัจจัยหลัก ปัจจัยที่ส่งผลต่อความสำเร็จในการพัฒนาหลักสูตรแบ่งออกเป็นสองปัจจัย หนึ่ง ปัจจัยภายใน สอง ปัจจัยภายนอก ปัจจัยภายในคือตัวแปรที่อยู่ในระบบโรงเรียน ซึ่งเกี่ยวข้องกับการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา หมายถึง มีความเกี่ยวข้องสัมพันธ์หรือมีอิทธิพลต่อการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ทั้งในด้านการปรับขยายเพิ่มเติม การจัดทำรายวิชา การจัดทำสื่อเสริม และการกำหนดกิจกรรมเสริม หนึ่ง ความพร้อมด้านบุคลากร หมายถึงการจัดเตรียมความพร้อมให้แก่บุคลากรในด้านความรู้ ความเข้าใจในการพัฒนาหลักสูตร การจัดสรรจำนวนบุคลากรที่เหมาะสม และการแบ่งภาระหน้าที่ที่รับผิดชอบ สอง ความพร้อมด้านสื่ออุปกรณ์และอาคารสถานที่ หมายถึงการวางแผนการจัดเตรียมอาคารสถานที่ จำนวนสื่อที่อำนวยต่อการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา สาม ความรู้ความเข้าใจในเรื่องหลักสูตรของผู้บริหาร หมายถึงความรู้ความสามารถของผู้บริหารในการวางแผนการบริหารจัดการหลักสูตรในด้านการจัดการ ทำสาระการเรียนรู้ของหลักสูตร การสนับสนุนด้านอำนวยความสะดวกในการพัฒนาหลักสูตรไปใช้ สี่ นโยบายการบริหาร หมายถึงการกำหนดเป้าหมายของโรงเรียนเพื่อให้มีการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา โดยมีการจัดประชุมชี้แจงให้บุคลากรรับทราบและเข้าใจ ห้า งบประมาณ หมายถึงการจัดสรรดำเนินการใช้งบใช้เงินงบประมาณและนอกงบประมาณเพื่อสนับสนุนการพัฒนาหลักสูตร ปัจจัยภายนอก หมายถึงตัวแปรที่อยู่ภายนอกระบบโรงเรียนซึ่งเกี่ยวข้องกับการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ซึ่งในการพัฒนาหลักสูตรนั้นจำเป็นที่จะต้องอาศัยบุคคลในชุมชนหรือท้องถิ่นเข้ามามีส่วนร่วมด้วย ได้แก่ หนึ่ง ความร่วมมือจากชุมชน หมายถึงการเข้าประชุมหรือเสนอแนะในการพัฒนาหลักสูตรจากบุคลากรในชุมชน การสนับสนุนช่วยเหลือด้านวิทยากรในท้องถิ่น และทุนทรัพย์ในการซื้อวัสดุอุปกรณ์ สอง ความร่วมมือจากผู้ปกครอง หมายถึงการเข้ามามีส่วนร่วมของผู้ปกครองในการเข้าร่วมประชุมเสนอแนะแนวทางในการพัฒนาหลักสูตร สาม การสนับสนุนจากหน่วยงานท้องถิ่น หมายถึงการช่วยเหลือจากหน่วยงานในชุมชน ในเรื่องของงบประมาณ สื่ออุปกรณ์ และการจัดบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถ เสนอแนะ